ก็คลิปนี้ก็ อ้าวมันมาห้องดูเลย ก็คลิปนี้ก็อยากมาขอบคุณ นะครับ มานั่งตรงนี้ดีกว่า ก็อยากจะมาขอบคุณนะครับ ไม่ได้ถ่ายอ่าหน้าผมนะครับเพราะสิวขึ้นมากเลยช่วงนี้ <laughs> ไม่อยากถ่ายเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมถ่ายได้ ถ่ายต้นไม้ดีกว่าครับถ่ายรูป ก็มาขอบคุณนะครับก็ สำหรับผู้ติดตาม สี่ร้อย คนนะครับ สี่ร้อย ผู้ติดตามนะครับ ก็ฝากอ่าก็มาขอบคุณนะครับเป็น อ่าที่ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จนมาถึง สี่พันสี่ร้อย ผู้ติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าจะ มีคนติดตามถึง หนึ่งพัน คนนะครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยให้ผมนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวยนะแกเอามาจัดจ้ะ
ศรายุธ คลิ้งคล้ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาขอบคุณเฉยๆนะครับ เนี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝนตกครับช่วงนี้ โอเคครับ